สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับนัทนะครับในใน channel นะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะพาเพื่อนเข้าอยู่ในช่วงเพนกวินแทะพัสดุนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ก็วันนี้นะเพิ่งกลับมาจากงาน meeting นะครับ แล้วก็ไปนอนบ้านน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ก็มีพัสดุมาส่งสามหนึ่งกล่องกับอีกสองซองนะครับ ก็นี่นะมีหนึ่งกล่องแล้วก็อีกสองซองนะ เป็นของ เอฟ ซี สอง อีกของ เอฟ ซี หนึ่งกล่องกับหนึ่งซองนะครับ แล้วก็ของที่เราสั่งหนึ่งซองนะ คลิปนี้เราจะมาแกะสองซองนะครับ ก็ไปนอนบ้านน้ามาห้าวัน แล้ววันนี้เพิ่งกลับมาจากงาน meeting คือแบบเหนื่อยมาก เดี๋ยวมี squishy ล็อตใหม่มารีวิวกันด้วยนะครับ โอเค เรามาแกะพัสดุแรกเป็นของที่เราสั่งก่อนเลยนะครับ มาจากร้านนี้เลยหมูมุก underscore squishy นะครับ เห็นไหม นี่นะ หรือว่าร้านของพี่มุกนะครับ คนในกลุ่มนะ ก็นี่ก็จะเป็นค่าส่งนะครับ ส่งแบบลงทะเบียน ค่าส่ง สามสิบสอง บาทนะ ก็ส่งมาถึงนั้นนะครับ คือแบบ ซองใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกันเลย ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีเสียงรบกวนไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะ ก็ คือแบบ อยากได้มาก แต่คือแบบที่จริงเรามีแล้วนะ แต่ตัวนี้สั่งมาแบบไปเล่นสักพักแล้วเราก็จะปล่อยนะครับ มันถูกมากเลยนะ ใช่ คือแบบพี่มุกปล่อยถูกมาก มีของแถมด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่ของแถมพี่มุกให้มาเป็นถุง ถุงอะไรอ่ะ เป็น เป็นถุงแบบรูปกระรอก มันคือชิปกับเดลปะ แล้วก็เป็นรูปหมีเหรอ หรือหนู หรือโคอาล่า ไม่เข้าใจ เป็นถุงดิสนีย์สโตร์ คือแบบน่ารักมาก ดูดิ เอ้ย แล้วก็นี่เป็น ของที่เราสั่งนะคะ เป็น soft rope break ของ Cutie Creative นะครับ อันนี้ของแท้นะ แต่ไม่มีแพ็กเกจนะ พี่มุกปล่อยถูกมากจริงๆ คือ คือแพ็คดีเกินไปปะ <laughs> โอ้ยังมีกลิ่นอยู่นะ นี่นะคะ คือของที่เราสั่งไป สโลมาก ตำหนิน้อยด้วยนะ คือแบบถูกจริงๆ ตำหนิน้อยนะ ไม่ค่อยมีตำหนิเลยจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาปล่อยนะครับ ขอเล่นก่อน คือเรามีแล้วนะครับ แล้วแบบเราก็สั่งมาบีบเล่น เดี๋ยวว่างๆมาปล่อย นี่มีลายเส้น Cutie Creative นะ ของแท้นะ คือแบบใครจะสั่งของปลอมมาปล่อยวะ <laughs> ก็ไม่มีแพ็กเกจนะ นี่คือแบบใหม่มาก ชอบมากเลยอะ กลิ่นยังมีอยู่เลย คือพี่มุกแพ็คมาดีเกินไป เธอดีเกินไป สำหรับพัสดุนี้จบไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบของปล่อยแรๆหรือว่าถูกๆนะ ก็ ไอ จี นี้เลย ถ้าเดม ถ้าคลิปนี้มีเสียงทีวีขอโทษด้วยนะ แม่เราดูทีวีอยู่ ไอ จี นี้นะฮะ อย่าลืมไปกดพัสดุต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่ม
พัสดุต่อไปนะคะ เป็นพัสดุจาก เอฟ ซี นะครับ ส่งมาจากคุณพิมพิรดานะครับ ถ้า อาร์ พี ขอประทานอภัยนะครับ ส่งมาให้แบบลงทะเบียนนะครับ ค่าส่ง ยี่สิบสอง บาทนะ ส่งมาให้หนึ่งนัดนะ ก็คือน้องเขียนมารอบซองเยอะมาก เขียนว่าฝากรีวิวด้วยนะ พี่นัท ซี เอฟ นัท เอ้ย เอฟ ซี ห้าห้า คือแบบน้องน่าจะเป็นคนตลก <laughs> น่าจะใช่นะแล้วเขียนว่าตามที่บอกในกิจกรรมค่ะว่าถ้าหนูเล่นกิจกรรมพี่แล้วหนูจะส่งของให้ด้วยโอ้ยขอบคุณมากเลยที่เล่นกิจกรรมนะ โอเคก็มีเขียนว่ารีวิวด้วยนะคือแบบเขียนเยอะมากจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกันเลยแบบตัดอย่างบอนนี่ โอเคเฮ้ยคือเสียวโดนของมากเลยอะเฮ้ยเรามาดูกัน อะไรคืออะไร เฮ้ย เฮ้ยคือไม่คิดว่าน้องจะส่งมาให้ เอ้ยเดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันก่อนเลยนะครับนี่ก็จะเป็นโน้ตนะครับ เฮ้ย เอฟ ซี เราไม่เบานะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโน้ตอันแรกก่อนเลยนะครับเขียนว่า เอฟ ซี ค่ะนี่นะครับ แล้วก็โอ้ยโน้ตเยอะมากโอเคนี่เลยโน้ตแรกนะคะเขียนว่าปอลอลายมือไม่สวยนะมีรูปแบบคริสเฟสมาให้ด้วย thank you ก็หนูส่งของให้ไม่เยอะนะ ไม่ถ้าไม่ได้ขออภัยด้วยนะคะฝากติดตามหน่อย YouTube ปิม underscore squishy underscore ไอ จี ปิม underscore squishy underscore เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ค่านี่นะอย่าลืมไปกด subscribe กด follow กันด้วยนะครับทำไมกล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไรก็ไม่โฟกัสเดี๋ยวเราทิ้งให้ตรงนี้เลย YouTube นะครับ ไปกด follow ไปกด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูของกันเลยนะครับคือแบบ เฮ้ยแก ไม่คิดว่าน้องเขาจะส่งมาให้อ่ะแล้วดูน้องเขาบอกไม่เยอะ คือเยอะมากแบบเฮ้ย คือเกรงใจมากอ่ะของแท้ด้วยอ่ะโอ้ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกก่อนเลยนะครับที่น้องเขาให้มานะครับก็อย่างแรกเป็นนี่เป็น magnet นะ magnet ติดตู้เย็นนะครับเป็นมวยไทยนะเป็นแบบดินปั้นเลยอ่ะเออแบบน่ารักแล้วเป็นติดตู้เย็นนะคือบ้านนะก็ชอบติดตู้เย็นอยู่แล้วพวกตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยมาติดแล้วก็มีเป็น Amazing Thailand เป็นพวงกุญแจแบบ เฮ้ยอันนี้งานดีมากเลยดูดิ เฮ้ยคืองานสวย มันเป็นแบบพวงกุญแจแบบอย่างเงี้ยเอ้ยน่ารักน่ารักแล้วก็มีเป็นสกูชี่นะครับอย่างแรกนะครับน้องก็ให้มาเป็นมินิบางแผ่นแพนด้านี่แต่ตาหลุดไปละข้างหนึ่งนะเฮ้ยแต่นุ่ม slow มาก เฮ้ยคือเนื้อดีมากขอบคุณมากๆเลย เป็น tag ของ accessory อันนี้นะคือแบบเคยมีแล้วนะคะพวกสกูชี่แบบมี tag อย่างเงี้ยเออคือเมื่อก่อนซื้อมาไง แล้วแบบ <laughs> เอามาติดแล้วแบบนี่คือเป็นของแท้มาก่อนแบบไม่มีของแท้ไงเออแล้วก็มีเป็นขวดนม นี่ของ accessory เหมือนกันแท็กแท็ก เห็น tag ไหม นี่คือเนื้อดีมากเลยอ่ะเฮ้ยทำไมของน้องคนเนื้อดีจัง เวลาเราซื้อปังแผ่นมาเราไม่ได้ขนาดเนี้ยของเรามันไม่ slow มากเลยของน้องเขาแบบเนื้อดีมาก ดูดิ น่ารัก ขวดนมอีกแล้ว แล้วก็มีเป็นอันนี้ชอบเป็นฟักทองนี่คือแบบลูกใหญ่มาก คือเพื่อนเราเคยมีใช่ป่ะเอาไปเล่นที่โรงเรียนแล้วแบบ เราอยากได้มากเลยอ่ะ ขอเพื่อนแบบเพื่อนไม่ให้ <laughs> ตอนนี้เราก็มีน้องส่งมาให้เรานะครับ ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ชอบมาก มันคือเหมือนไข่ออนเซ็นอะแล้วก็จิ้มแบบจิ้มช็อกโกแลตสีๆอะไรเงี้ย คือน่ารัก อันนี้กลิ่นเนย กลิ่นหอมมากเลยแล้วมันติดกลิ่นเค้กไอบูมอะ แต่ไม่แน่ใจแต่ชอบ คืออยากได้ไซส์ใหญ่มากเลยอะ นี่น่ารักอะหน้ามันแบบ น่ากลัวดิ อันสุดท้ายครับ นี่เป็น shortcake ไอบลูมนะครับ อันนี้ของแท้นะคือ ถ้าของไม่แท้เพื่อนๆจะดูออกกันแล้วเนาะที่สตรอเบอรี่หรือว่าอะไรแล้วแบบ เฮ้ยมันมีลายเส้นบลูมแล้วคืออันนี้คือเนื้อใช่เลยนะ คืออันนี้ไม่ได้โกหกไม่เชื่อเดี๋ยววันหลังเราจะทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ระหว่างของแท้ที่เรามีกับ อันนี้ของแท้ที่น้องส่งมาให้นี่ลายเส้นบลูม คือแบบ เฮ้ยคือกลิ่นก็ใช่แล้วอะคือกลิ่นแบบแต่ต้นต้นนี้แบบเยอะแต่แบบมันมันแรงมากๆแล้วนะ คือมันต้นต้องมีตำหนิปะ เออเพื่อนบอกหืม คือแบบดีงามมาก เพื่อนบอกของปลอมหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ของปลอมแน่นอนเลย คือแบบ ถ้าคนเป็นสาวกจริงๆ จับรู้แล้วแน่นอนว่าอันนี้ <laughs> คือแบบ เอ้ย คือมัน slow มาก มัน slow กว่าของนัทอีกนะ ของนัทสภาพดีมากแต่ไม่ได้ slow ขนาดเนี้ย จริง ๆ อันนี้พูดจริง ๆ เลย ของนัทพี่กิฟให้มา แล้วแบบ อันนี้แบบ เฮ้ย มันดีมาก น้องติดสกอตเทปมาให้ด้วย น่ารักสุดๆ เฮ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับน้องพิมพิรดานะครับ นี่จำชื่อได้แม่นเลย เค ไอ บู โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่จะส่งของให้ก็ที่อยู่ใต้คลิปดิใต้ description box นะคะไม่ต้องทักไลน์มากันแล้วนะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องนั้นด้วยนะ บ๊ายบาย
All the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, I all.